สวัสดีครับวันนี้มีแนวทางมาฝากนะครับ วันที่ ของวันที่2มกราคม2569นะครับ เลขลุงหวังนะครับเด่นเหนือใต้นะครับ ให้4กับ6เด่นสุดคือ4นะครับ42 45 47 49 62 64 65 67นะครับ เป็นแนวทางที่เข้าบ่อยนะครับก็เลยนำมาฝากนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา ผลหวยที่ออกนะครับ8 9 5 5 2นะครับ เข้า เด่น5นะครับ มาติดมาทั้ง เหนือใต้นะครับติดมาทั้งบนล่างนะครับ5นะครับแต่จับคู่งวดที่ผ่านมาไม่เข้านะครับ ของงวดนี้นะครับแคปไว้พิจารณาได้นะครับ เด่นสุดคือ4นะครับ เป็นแนวทางที่เข้าบ่อยนะครับก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็มีอีกแนวทางหนึ่งนะครับเป็นแนวทาง ตัวนี้เป็นแนวทางเลขปักหลักนะครับเลขปักหลัก เลขปักหลัก2มกราคม2569นะครับเลขปักหลักของรางวัลที่1นะครับ หลักร้อยมี8มี6มี0มี1มี5มี2มี9นะครับ หลัก10มี7มี3มี0มี1มี2มี8มี9นะครับ หลักหน่วยมี1มี8มี9มี0มี2มี6มี7นะครับ เป็นเลขปักหลักนะครับของรางวัลที่1นะครับของเลขท้ายรางวัลที่1นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับนี่นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ผลหวยที่ออก8 9 5 5 2นะครับ ปักหลักหลักร้อย8นะครับเข้านะครับหลักร้อย หลัก10 9นะครับ เข้านะครับหลัก10 9หลักหน่วย5นะครับเข้านะครับ จะเป็น3ตัว ท้ายรางวัลที่1ตรงๆนะครับหรือ3ตัวบนตรงๆเลยนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เป็นเลขปักหลักนะครับ งวด ที่จะถึงนี้นะครับ2 มกราคม 2569นะครับแคปไว้พิจารณาได้นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นแนวทางที่เข้าบ่อยนะครับเข้าดีนะครับก็เลยนำมาฝากนะครับแล้วก็มีแนวทางหนึ่งนะครับ เป็นปักหลักเช่นกันนะครับตัวนี้จะเป็น ปักหลักเลขท้าย2ตัวนะครับ หรือ2ตัวล่างนะครับ <coughs> แคปไปพิจารณาได้นะครับหลัก10มี9มี0มี4มี8มี1มี7มี6นะครับ หลักหน่วยมี6มี4มี5มี9มี0มี2มี8นะครับ ส่วนงวดที่ผ่านมานะครับนี่นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ8 9 5 5 2นะครับ หลัก10 5เข้านะครับ5หลักหน่วย2เข้านะครับ เป็น2ตัว ท้ายเลข2ตัวท้ายตรงๆเลยนะครับงวดที่ผ่านมาเช่นกันนะครับ ตรงๆเหมือนรางวัลที่เหมือนเลขท้ายรางวัลที่1เลยนะครับ มี2ตัวล่างตรงๆนะครับ งวดหน้านะครับงวดจะถึงนี้นะครับแคปไว้พิจารณาได้นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องล็อตเตอรี่ ชาแนลด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ